สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนครับ พบกับผมตันใต้โต๊ะคอมครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Acer Nitro ห้า กันอีกเช่นเคยนะครับ แน่นอนว่าตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ครับ ที่มาพร้อมกับ CPU Intel Core i เจ็ด หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เอช การ์ดจอ nvidia GeForce RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti RAM สิบหก กิกะไบต์ DDR สี่ บัส สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ SSD ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ หน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว Full HD IPS หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ มี Windows สิบ แท้มาให้รับประกัน สาม ปีราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนั่นเองนะครับ ส่วนการออกแบบดีไซน์ไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ เพราะว่ามันก็คือ Acer Nitro ห้า มาแบบสไตล์เดิมแล้วนะครับ ตัวฝาหน้าเนี่ยมีการออกแบบลวดลายที่แตกต่างกันออกไปเล็กน้อยนะครับ ตรงกลางมีโลโก้ Acer เป็นสี Black Chromium ดูแล้วสวยงามครับ บ่งบอกถึงความเป็นเกมเมอร์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเวลาเรากางหน้าจอสามารถเปิดกางตัวเครื่องได้ด้วยมือเพียงข้างเดียวครับ แล้วก็หน้าจอสามารถกางได้มากถึงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศากันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเปิดได้กว้างมากๆ ซึ่ง body ตัวเครื่องโดยรวมทั้งภายนอกภายในเองนะ เป็นพลาสติก เอ บี เอส ทั้งหมดเลยนะครับ แต่เรื่อง texture พื้นผิวเนี่ยบริเวณฝาหน้าหรือว่าบริเวณที่วางข้อมือ บริเวณที่เราสัมผัสต่างๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยอมลายนิ้วมือครับ แล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายด้วย ถือว่าเป็น texture ที่ค่อนข้างดี ตรงนี้ผมชอบมากนะครับ ตัวเครื่อง body มาในโทนสี Obsidian Black ตัดกับสีแดง ซึ่งก็เป็น character โดดเด่นตามสไตล์ของ Nitro ห้า มาแต่ละซีรีส์ซีรีส์เลยนะครับ แล้วเราก็มาดูกันต่อที่หน้าจอนะครับ หน้าจอเขาให้มาเป็นขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว ความละเอียด Full HD Panel หน้าจอเป็น ไอ พี เอส ความถี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นะครับ ซึ่งก็เป็นหน้าจอสำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะ แต่ว่าเรื่องขอบเขตสีเนี่ยเขาให้ เอ็น ที เอส ซี มาที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ เอส อาร์ จี บี ขอบเขตสีจะอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าขอบเขตสีหน้าจอ Nitro ห้า เครื่องนี้เนี่ยให้มาค่อนข้างกว้าง สูงกว่าหน้าจอ notebook เกมมิ่งหลายๆเครื่องนะครับ นอกจากนี้นะครับ ขอบหน้าจอยังเป็นจอแบบขอบบาง ขอบจอด้านบนมีกล้องเว็บแคมมาพร้อมกับไมโครโฟนนะครับ รับเสียงสเตอริโอความละเอียดกล้องอยู่ที่ HD ส่วนด้านล่างมีโลโก้ Acer อยู่ตรงนี้ครับ ถัดมาครับที่ panel ตัวเครื่องบริเวณโซนคีย์บอร์ด ขอบด้านบนนะครับ ตรงนี้จะมีไฟแสดงสถานะตัวเครื่อง สอง จุดนะครับ พร้อมกับโลโก้คำว่า Nitro นะครับ ส่วนคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเป็นคีย์บอร์ดที่เขาให้มาเป็น อาร์ จี บี นะครับ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นเนี่ยจะเป็น อาร์ จี บี แบบ Full Zone คือไม่ได้ปรับเป็นสเปกตรัมแสงวิ่งได้อย่างนี้นะครับ แต่ว่า Nitro ห้า เนี่ยเรื่อง อาร์ จี บี เขาจัดให้แบบเต็มๆเลยนั่นเองนะครับ การวาง layout คีย์บอร์ดปุ่มกดเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดี ปุ่มใหญ่ปุ่มเต็มโดยเฉพาะ Arrow Key นะครับ เป็นขนาดปุ่มใหญ่ ถ้าเป็น notebook เกมมิ่งยี่ห้ออื่นเนี่ยมันจะเป็นปุ่มขนาดย่อเล็กลงมาทำให้กดใช้งานได้ยากนะครับ รวมถึงการทำไฮไลท์ปุ่มกดไม่ว่าจะเป็น W A S D Arrow Key แล้วก็ปุ่ม Nitro Sense ที่อยู่ข้างๆ Num Lock นะครับ เป็นปุ่มขอบขาวทำให้ดูโดดเด่นมันดู outstanding มองดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ อีกทั้ง อาร์ จี บี เนี่ยเมื่อมันลอดด้านข้างปุ่มออกมานะครับ แสงมันจะ soft ดูเป็นออร่าสีออกจากพาสเทลละมุนละมุนนิดๆนะครับ แต่ว่าก็ติดเรื่องความสว่างของปุ่มเนี่ยอาจจะดูแบบไม่ค่อยสว่างคมชัดอะไรมากมายนักนะครับ ถ้าชอบแสงนุ่มๆเนี่ย Nitro ห้า ถือว่าตอบโจทย์เลยนั่นเองนะครับผม รวมถึงครับแป้นพิมพ์เป็น full size คือมี numpad มาให้ด้วยนะครับ ปุ่มเลขหนึ่งถึงสิบ Enter บวกลบก็มีมาให้ครบนะครับ รวมถึงปุ่ม power อยู่บริเวณมุมซ้ายบนนะครับ เมื่อเรากดพลาดไปโดน ตัวเครื่องก็จะไม่ดับแน่นอนนะครับ รวมไปถึงปุ่มรูปตัว N ตรงนี้เนี่ยเป็นปุ่มสำหรับเข้าตัว NitroSense นะครับ เป็นซอฟต์แวร์ Utility ที่เอาไว้ปรับแต่งการทำงานของตัวเครื่อง ไม่ว่าจะปรับโหมดการทำงานนะครับ ปรับเพิ่มลดรอบพัดลม ปรับการใช้พลังงานของแบตเตอรี่ ปรับแสงไฟ อาร์ จี บี ของคีย์บอร์ด ดูมอนิเตอร์การทำงานต่างๆของตัวเครื่อง รวมไปถึงเรายังสามารถล็อกปุ่ม Windows ได้ ป้องกันการกดพลาดไปโดนปุ่ม Windows ขณะที่เรากำลังเล่นเกมอยู่นั่นเองนะครับ ส่วนปุ่ม function key อะไรต่างๆ ก็มีมาให้ใช้ได้อย่างสะดวกนะครับ ไม่ว่าจะสามารถเพิ่มลดแสงไฟคีย์บอร์ดได้ที่ปุ่ม เอฟ เก้า กับ เอฟ สิบ เพิ่มลดแสงหน้าจอหรือว่าปรับ volume เสียงได้ที่ปุ่ม Arrow Key รวมไปถึงปุ่มสำหรับมัลติมีเดียก็มีมาให้อย่างครบถ้วนนั่นเองนะครับ และในส่วนของเสียงการกดปุ่มจะเป็นแบบนี้นะครับ เสียงปุ่มกดผมต้องบอกว่ามันออกแนวแน่นนุ่มทุ้มกดง่ายเด้งสู้มือได้ดีไม่ลั่นจนบาดหูนะครับ ใครที่ชอบเสียงแบบแหลมๆลั่นๆเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจคีย์บอร์ด Nitro ห้า ก็เป็นได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าชอบนุ่มๆพิมพ์สบายๆเนี่ย Nitro ห้า ให้คุณได้อย่างแน่นอนนะครับ โอเคครับ แล้วก็ถัดมาบริเวณด้านล่างใต้คีย์บอร์ดนะครับ จะเป็นตัว touchpad ซึ่งเป็น touchpad ที่อยู่เยื้องออกมาทางซ้ายมือนะครับทำให้การใช้งานเนี่ยมันถูกสรีระมากขึ้นนะครับ รวมไปถึงการ coating ผิวบริเวณนี้เนี่ยมันทำให้ดูเหมือนว่าเป็นพื้นผิวโลหะเซรามิกอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ มันจะมีประกายวิบวิบวับวับอยู่ แล้วก็เรื่องการสัมผัสเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างลื่นไหลนะครับ ถึงแม้ว่ามือจะเหนียว มือจะเปียกเหงื่อก็ touch ได้อย่างลื่นๆแน่นอน รวมไปถึงปุ่มกดยังเป็นแบบซ่อนปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวานะครับทำให้มีความสวยงามด้วย แล้วก็การ coat ผิวต่างๆเนี่ยผมถือว่าโอเคเลยนะครับทำความสะอาดได้ง่ายมากสำหรับ touchpad ของเจ้า Nitro ห้า เครื่องนี้นะครับ และสติกเกอร์ต่างๆ ก็จะมีในส่วนของสติกเกอร์ฟีเจอร์นะครับ รวมไปถึงยังมีสติกเกอร์ Intel Core i เซเว่น Gen สิบเอ็ด สติกเกอร์ nvidia GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ และก็สติกเกอร์ three hour Service นะครับ เสียส่งซ่อมรอรับได้ภายใน สาม ชั่วโมงนั่นเองนะครับ จาก Acer และเราก็มาดูกันที่พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับ เริ่มกันที่ฝั่งขวามือกันเลย ก็จะมาพร้อมกับ Thunderbolt สี่ นะครับ ที่เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นั่นแหละ แล้วก็ยังมี ยู เอส บี สาม มจุดสอง เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ช่องระบายความร้อน หนึ่ง ช่องที่ฝั่งขวามือ ส่วนด้านหลังตัวเครื่องครับ ก็จะมาพร้อมกับช่องระบายความร้อน สอง ช่องออกแบบดีไซน์ตัดคาดลายแดงสวยงามเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ยังมีช่องสำหรับเสียบอะแดปเตอร์ที่ด้านหลังด้วย บอกเลยว่าอะแดปเตอร์เนี่ยเสียบได้ค่อนข้างแน่นนะครับ แน่นจนถึงขนาดที่ว่าถ้าสะดุดสายเนี่ยยี่ห้ออื่นนะสายหลุดครับ แต่ถ้า Nitro ห้า ครับหลุดไปทั้งเครื่องแน่นอนนะครับ คือเสียบได้อย่างแน่นมาก และพอร์ตเชื่อมต่อฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะมาพร้อมกับแจ็ค สามจุดห้า Audio Mic and Headphone Combo ระบบเสียง ดี ที เอส นะครับ รวมไปถึง ยู เอส บี สามจุดสอง สอง พอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า พอร์ต แลน ตัวนี้เป็น Killer LAN นะครับ ช่วยลด latency ขณะการเล่นเกม แล้วก็ยังมีช่องระบายความร้อน หนึ่ง ช่อง แล้วก็ Kensington Lock นะครับ ซึ่งพอร์ตการเชื่อมต่อโดยรวมก็ให้มาครบถ้วนนะครับ รองรับการใช้งานอย่างหลากหลาย รวมไปถึงยังมีพอร์ตอเนกประสงค์อย่าง Thunderbolt สี่ นะครับ ก็สามารถต่อออกได้อย่างหลากหลายเลย โดยเฉพาะหน้าจอ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแต่งภาพ หรือว่าหน้าจอ gaming สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์อะไรพวกนี้เนี่ย สามารถต่อผ่าน Thunderbolt สี่ ได้ด้วยนะครับ ก็สามารถไปหาตัวแปลงสายได้นะครับ จาก Thunderbolt สี่ เป็น Display แล้วต่อเข้าหน้าจอได้นั่นเองนะครับ ถือว่าสะดวกมากๆเลยทีเดียว แต่ติดอย่างเดียวครับ คือพอร์ตฝั่งขวาเนี่ยมันมี เอช ดี เอ็ม ไอ มาด้วย เวลาเราเสียบพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วมันจะเกะกะมือเวลาเราเสียบใช้งานเมาส์นะครับ เพราะว่าสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยมันทั้งใหญ่ทั้งหนา เวลาสะบัดเมาส์เร็วๆ อาจจะไปโดนสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ทำให้รำคาญมือได้นั่นเองนะครับ ส่วนตัวเครื่องด้านใต้นี่ก็โดดเด่นไม่แพ้กันนะครับ ด้วยการออกแบบแผงระบายความร้อน มองเข้าไปเห็นไหมครับ พัดลมเขามีไฟอยู่ด้วยนะครับ เป็นไฟ อาร์ จี บี อยู่ภายใน แล้วก็ยังมีในส่วนของการทำ marker จุดต่างๆ เพื่อเพิ่มความสวยงามนั่นเองนะครับรวมไปถึงมีช่องลำโพงครับ แยกซ้ายขวาด้านล่างกันแบบสเตอริโอนะครับ character เสียงก็ต้องบอกเลยว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับ เสียงไม่ได้โดดเด่นมากมายอะไร เบสก็ทำออกมาได้ประมาณพอดีพอดีนะครับ โดยรวมระบบเสียงเนี่ยเอาไปดูหนังฟังเพลงดู YouTube ก็สามารถทำงานได้ดีไม่มีปัญหาเสียงดังฟังชัดอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนการแกะอัปเกรดตัวเครื่องนะครับ ผมต้องบอกเลยว่า Acer Nitro ห้า เนี่ยเป็น notebook ที่แกะง่ายมากๆนะครับเพียงแค่ไขน็อตออกให้หมดทุกตัวนะครับ ตรงวอยเนี่ยสามารถทิ่มทะลุไปได้เลยนะครับ ประกันไม่ขาดนะ ถอดน็อตออกมาครับ น็อตมีขนาดเหมือนกันหมด ไม่ต้องเก็บน็อตสั้นน็อตยาวนะครับ ใส่ได้ทุกรู และเมื่อเราถอดน็อตหมดนะครับ คว่ำหน้าตัวเครื่องลง เอามือจับอย่างนี้ครับ แล้วก็เอาอุ้งมือเนี่ยดันไว้ งัดตัวเครื่องขึ้น ปุ๊บ มันก็หลุดแล้วนะครับ ถือว่าแกะง่ายมากๆ นี่เลยนะฮะ สามารถเปิดฝาตัวเครื่องได้ง่ายดายซึ่งตัวเครื่องภายในนะครับ ออกแบบมาเป็นอย่างดีเลย มาพร้อมกับพัดลมระบายความร้อน สอง ตัว heat pipe สาม ท่อ พร้อมกับ plate ในการนำความร้อนทั้ง ซี พี ยู แล้วก็การ์ดจอนะครับ รวมไปถึงยังมีชุด sink ระบายความร้อนให้มาถึง สี่ ชุดนะครับ ทำให้สามารถระบายความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ RAM ให้ RAM มา หนึ่ง แถวเป็น RAM สิบหก กิกะไบต์ แล้วเรายังสามารถอัปเกรด RAM เพิ่มเติมได้อีก หนึ่ง แถวนะครับ ไม่ว่าจะใส่ RAM แปด กิกเพิ่มเข้าไป หรือว่าใส่ RAM สิบหก กิกก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ และนอกจากนี้ยังมี SSD ของ เอส เค Hynix ครับ เขาให้มาความจุที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ความเร็ว read จะอยู่ที่ สามพันสามร้อย ความเร็ว write จะอยู่ที่ สามพัน เมกะไบต์ per second นะครับ รวมไปถึงยังสามารถอัปเกรด SSD เพิ่มเติมได้ โดยจะมีช่องเปล่าอยู่ตรงนี้ครับ ไปซื้อ SSD แบบ พี ซี ไอ Express Gen สาม มาใส่ก็สามารถเสียบเข้าไปได้เลยนั่นเองนะครับ สะดวกมากๆ และในส่วนตรงนี้จะเป็นชิป Wi-Fi มาพร้อมกับ Wi-Fi หก แบบ Killer ครับ ลด latency ขณะการเล่นเกม รวมไปถึงยังมี Bluetooth ห้าจุดศูนย์ ด้วยนั่นเองนะครับ นอกจากนี้เองเรื่อง SSD นะครับ ถ้าเกิดว่า SSD เอ็ม ทู เนี่ยมันไม่พอนะฮะ สามารถอัปเกรดเป็น SSD หรือว่า Hard Disk SATA ได้อีกหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้จะเป็น Drive Bay ว่างๆอยู่ ก็จะมีชุดสายไฟแถมมาให้ในกล่องนะครับ เพียงแค่เสียบสายไขน็อตก็สามารถอัปเกรดเพิ่มความจุได้แบบง่ายๆนะครับ ส่วนแบตเตอรี่อยู่บริเวณนี้ครับ ขนาด สี่สิบแปด วัตต์อาวหรือว่า สามพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งแบตเนี่ยอาจจะดูเหมือนใหญ่นะครับ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยสามารถใช้งานต่อเนื่องนะครับ ได้ประมาณ สาม ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งปกติแล้ว gaming notebook เนี่ยมันควรใช้งานได้ประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่งถึง สี่ ชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่ที่ให้มาเนี่ยถือว่าค่อนข้างเล็กอยู่พอสมควร จริงๆผมว่าเขาควรจะขยายขนาดแบตให้มันใหญ่ไปเลยนะครับ ไม่ต้องมี Drive Bay ตรงนี้มาก็ได้ เพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับคงไม่ได้ใช้เจ้าช่อง Drive Bay ตรงนี้แน่นอน อัปเกรดเป็น SSD เอ็ม ทู เนี่ยจะสะดวกกว่านะครับ ซึ่งส่วนนี้เองเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการเสียพื้นที่ไปโดยไม่จำเป็นนะครับ ควรใส่แบตเตอรี่ใหญ่ๆมาให้จะดีกว่านะครับ แล้วก็ช่องลำโพงครับ ตรงนี้ดอกลำโพงซ้ายกับขวาจะอยู่บริเวณนี้นะครับ เป็นลำโพงขนาดดอกเล็กแล้วก็ตีกล่องมานะครับ โดยรวมนะครับตัวเครื่องภายในงานประกอบชิ้นส่วนต่างๆ ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดูดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการทำงานของระบบระบายความร้อน ประสิทธิภาพจะเป็นไงร้อนมากแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันที่การทดสอบนะครับ ไปครับ มาดูกันก่อนที่โปรแกรม ซี พี ยู แซด นะครับ ซี พี ยู เป็น Intel Core i เซเว่น หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เอช แปด Core สิบหก Thread กันเลยทีเดียวนะครับ ส่วน Cache แอล สาม นั้นให้มา ยี่สิบสี่ เมกะไบต์ ส่วน RAM สิบหก กิกะไบต์ แบบ ดี ดี อาร์ สี่ บัส สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ ซี แอล ยี่สิบสอง ชิป RAM เป็นของ Micron Technology การ์ดจอมาพร้อมกับ nvidia GeForce RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti Laptop ส่วนประสิทธิภาพของ ซี พี ยู นั้นเมื่อเทียบกับ i เซเว่น หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ ของ Desktop นะครับ ความแรงจะมากกว่าถึง สามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับสำหรับ i เซเว่น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ เอช บน notebook ตัวนี้ ถัดมาครับที่การทดสอบ ซี พี ยู กับโปรแกรม Cinebench อาร์ ยี่สิบ นะครับ อุณหภูมิ ซี พี ยู Idle เปิดเครื่องเฉยๆไว้ไม่ได้ทำอะไรนะครับ อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ไม่เกิน สี่สิบ องศานะครับ และเมื่อทำการทดสอบนะครับ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเอ็ด องศาเซลเซียสเท่านั้น แต่ว่าช่วงการทำงานของ ซี พี ยู ครับ อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ถึง แปดสิบ องศาเซลเซียส ประมาณนี้ขึ้นขึ้นลงลง ส่วนความเร็ว ซี พี ยู จะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์นะครับ ถือว่า ซี พี ยู ทำงานได้แรงแล้วก็เย็นมากๆด้วยนะครับ ผิดคาดเลยทีเดียวสำหรับ ซี พี ยู i เซเว่น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ เอช ตัวนี้ ส่วนคะแนนการทดสอบที่ทำได้ครับ อยู่ที่ ห้าพั พันสามร้อยเก้าสิบสี่ คะแนน ส่วนการ์ดจอครับจากโปรแกรม จี พี ยู แซด ตัวนี้จะเป็น RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti Laptop ที ดี พี ตัวนี้จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า วัตต์นะครับ ส่วน CUDA Core ให้มาสูงถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ หน่วย RAM สี่ กิกะไบต์ แบบ จี ดี ดี อาร์ หก ชิป RAM Samsung นะครับ ความเร็ว boost สูงสุดของการ์ดจอจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วนการทดสอบกับ สาม ดี Mark Fire Strike ครับ ทำคะแนนรวมได้ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบ คะแนน ถือว่าสูงมากๆนะครับสำหรับ notebook และในส่วนการทดสอบครับ อุณหภูมิตัวเครื่องบอกเลยว่าไม่เกิน เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสนะครับ ถือว่าเย็นมากๆ แล้วก็ความเร็ว ซี พี ยู สูงสุดที่ สี่จุดสี่ นะครับ ส่วนช่วง Physics Test จะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสอง นะครับ ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียว และก็ Clock Speed ของการ์ดจอนะครับ ทำความเร็วได้สูงถึง หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ สูงกว่าที่ จี พี ยู แซด ระบุไว้อีกนะครับ และมาต่อที่การทดสอบเล่นเกมนะครับ กับเกมแรกอย่าง พับจี ปรับกราฟิกที่ความละเอียด Full เอช ดี ภาพปรับเป็น Ultra หมดเลยนะครับ เมื่อกระโดดร่มลงมาขาแตะพื้นสามารถทำ frame rate ได้ เก้าสิบสาม เอฟ พี เอส นะครับ ส่วน frame rate เฉลี่ยตลอดทั้งการเล่นเกมจะอยู่ในช่วงประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส นะครับ ถือว่าสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับ ใครบอก RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ ไม่แรงนะครับ นี่ฮะ พับจี เล่น frame rate ทะลุเป็นร้อยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของการทำงาน ซี พี ยู นะครับ ก็เรียกได้ว่าชิลๆนะครับ ทำงานไปเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะ ใครที่จะเอาไปสตรีมเกมนะครับ อย่างเกม พับจี เช่นนี้เนี่ย สามารถสตรีมออกได้หลายช่องทางเลยนะครับ รวมถึงสตรีมความละเอียดสูง bitrate สูงๆ ได้อีกด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็การ์ดจอครับ ทำงานเต็มที่ไม่มีอาการคอขวดนะครับ อุณหภูมิทั้งการ์ดจอแล้วก็ ซี พี ยู จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า ไม่เกิน เจ็ดสิบ องศาครับ ถือว่าชิลๆเย็นๆ เล่นเกมลื่นๆนะครับ แล้วก็แรมตัวเครื่องเนี่ยให้มา สิบหก กิก เกม พับจี ใช้ไปเพียงแค่ สิบ กิกะไบต์เท่านั้นครับ โดยรวมใครที่จะเอามาเล่นเกม พับจี และสตรีมไปพร้อมกันเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ เล่นเกมได้ลื่น ภาพได้สวย บอกเลยว่าทุกอย่างลงตัวนะครับ ที่เหลือขึ้นอยู่กับฝีมือแล้วแหละครับ ว่าจะเล่นเกมได้ดีมากแค่ไหนนะครับ แต่อย่างที่เห็นครับนี่ฮะ เป็นไงครับ ภาพเนียนละเอียด smooth นะครับ frame rate ไหลอย่างนิ่งๆนะครับ ไม่มีการกระตุกสะดุดหน่วงให้เห็นเลยนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ครับกับเกม พับจี มาต่อกันที่เกม Battlefield ห้า ครับ ปรับกราฟิกเป็น Ultra ความละเอียด Full เอช ดี เช่นกันนะครับ เกมนี้บอกเลยว่าเป็นเกมที่กินสเปคเครื่องหนักมาก การ์ดจอใครไม่แรง ซี พี ยู ใครไม่แรง เล่นแล้วกระตุกแน่นอนครับ เกมนี้สามารถทำ frame rate เฉลี่ยได้อยู่ในช่วงประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เอฟ พี เอส นะครับ ส่วน ซี พี ยู นี่บอกเลยว่าไม่แรงจริงเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันใช้ไปเยอะถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ที่ความเร็วการทำงานอยู่ที่ สี่จุดสอง กิกะเฮิรตซ์นะครับ เกมนี้เนี่ยกิน ซี พี ยู หนักทำให้ความร้อน ซี พี ยู พุ่งสูงขึ้นนะครับ จากเดิมที่เล่น พับจี ประมาณ หกสิบห้า องศา Battlefield ห้า ทำให้อุณหภูมิร้อนขึ้นถึง เจ็ดสิบสาม องศานะครับ แต่ว่าอุณหภูมิแค่นี้เย็นๆ ชิลๆ เล่นเกมสบายๆ ครับ บอกเลยว่าปกติแล้ว gaming notebook อุณหภูมิเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ องศานะครับ แต่ตัวนี้เพียงแค่ เจ็ดสิบสาม องศาเซลเซียสเท่านั้นถือว่าเย็นโคตรๆนะครับ ส่วนการ์ดจอก็ไม่มีอะไรน่าแปลกใจครับ ห้าสิบแปด องศาเซลเซียส เย็นๆ ชิลๆ อยู่แล้วนะครับ ซึ่งปกติมาตรฐานจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ แต่ตัวนี้ไม่เกิน หกสิบ นะครับ การ์ดจอสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ที่ความเร็ว หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เมกะเฮิรตซ์ ไม่มีคอขวดนะครับ และในส่วนของ RAM ใช้ไปทั้งหมด สิบเอ็ดจุดเจ็ด กิกะไบต์เท่านั้นนะครับ สิบหก กิกะไบต์กับ Battlefield ห้า ถือว่าเหลือๆนะครับ เล่นเกมไป สตรีมเกมไปพร้อมกันได้ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับ กับเกมกินสเปคโหดอย่าง Battlefield ห้า ปรับกราฟิก Ultra นะครับ และมาต่อกันที่เกมฟรีอย่าง Call of Duty Warzone นะครับ เกมนี้ผมปรับกราฟิกอะไรดูกันเอาเองครับ ที่ความละเอียด Full เอช ดี ซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมฟรียอดนิยมที่ใครๆก็สามารถเล่นได้ แต่ว่าคอมต้องแรงด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเกม Battlefield ห้า ใช้ ซี พี ยู เป็นหลักนะครับ เกม Call of Duty Warzone นี่บอกเลยว่า แรมเป็นหลักครับ เพราะว่าตัวเกมกินแรมไปมากถึง สิบสี่จุดสาม กิกะไบต์กันเลยทีเดียวนะครับ แต่ในส่วนของ ซี พี ยู นั้นทำงานไปเพียงแค่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ส่วนการ์ดจอก็ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพครับ ความเร็วจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ถือว่า boost ออกมาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ เกมนี้ แล้วก็ในส่วนของการเล่นเกมนะครับ frame rate เฉลี่ยก็อยู่ในช่วงประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เอฟ พี เอส นะครับ ขึ้นอยู่กับช่วงที่เราเล่นด้วย บางช่วงคนเยอะ frame rate อาจ drop หน่อยแต่ไม่ต่ำกว่า แปดสิบ แน่นอนนะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะครับ เกมอย่าง Call of Duty Warzone เนี่ย ถ้าใครจะสตรีมนะครับ ผมแนะนำว่าใส่แรมเพิ่มไปหน่อย ใส่ แปด กิกะไบต์เพิ่มเข้าไปเป็น ยี่สิบสี่ กิกะไบต์ หรือว่าจะใส่ สิบหก กิกะไบต์ รวมกันเป็น สามสิบสอง กิกะไบต์ไปเลยก็ได้นะครับ จะทำให้สามารถทำงานได้อย่างหลากหลายมากขึ้น เช่น สตรีมออก สอง ช่องทาง หรือว่าเปิดโปรแกรมเบื้องหลังอะไรเนี่ย ตัวเครื่องมันจะได้ไม่หน่วงนะครับ เพราะว่า Call of Duty Warzone อย่างที่เห็นครับ กินแรมเยอะมากถึง สิบสี่จุดสาม กิกะไบต์เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าโดยรวมครับ อย่างไรก็ตามอย่างที่เห็นครับ เล่นได้อย่างลื่นไหล ไม่มีสะดุดสนุกสนานเฮฮา ยิงกันมันแน่นอนกับ Call of Duty Warzone ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับประสิทธิภาพของ Acer Nitro ห้า เครื่องนี้ครับ ผมก็ต้องบอกไว้เลยว่ามันเป็น notebook ที่ออกแบบมาเพื่อการเล่นเกม รวมถึงการนำไปสตรีมเกมด้วยนะครับ บางคนอาจจะมองว่า เฮ้ย สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ตัวนี้มันแรงไม่พอหรือเปล่า เอาจริงๆ เล่น Battlefield ห้า ปรับ Ultra Frame Rate เป็นร้อยได้ขนาดนี้ครับ ผมมองว่ามันสามารถเล่นได้ทุกเกมบนโลกใบนี้ลื่นๆครับ อีกทั้งคุณภาพของ ซี พี ยู เนี่ยเล่นเกมได้ แล้วก็ยังสามารถนำไปสตรีมเกมได้พร้อมๆกันด้วยนะครับ ไม่มีปัญหากระตุกแน่นอน ใครที่เป็นสตรีมเมอร์ หา notebook ครบๆสักเครื่องหนึ่งเล่นเกมสตรีมตัดต่อเนี่ย เครื่องนี้ถือว่าตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับ รวมไปถึงเรื่องระบบระบายความร้อนนะครับ ค่อนข้างจะโดดเด่น ทำงานเล่นเกมหนักๆ ความร้อนไม่เกิน เจ็ดสิบ เนี่ย บอกเลยว่าหาได้ยากนะครับ notebook ที่เย็นขนาดนี้ โดยรวมผมถือว่าเจ้า Acer Nitro ห้า เครื่องนี้เนี่ยทำการบ้านออกมาได้ดีมากๆนะครับ เรื่องการระบายความร้อน รวมไปถึงใครที่จะซื้อไปใช้ทำงาน ใช้ไปเรียนนะครับ อย่างเช่น น้องๆมัธยม หรือว่าน้องๆมหาลัยเนี่ยที่ขึ้นมหาลัยแล้วอยากได้ notebook สักเครื่องนึงนะฮะ ซื้อตัวนี้ใช้ปีหนึ่งครับ เรียนจบปีสี่ มันยังแรงๆ เล่นเกมลื่นๆ อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของราคาค่าตัวเนี่ย ผมแนะนำนะฮะ ไปหาตัวรองท็อปครับที่เป็นสเปค ไอ เจ็ด การ์ดจอ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti เหมือนกัน แต่ว่า RAM แปด ครับ เราเอาไปอัปเกรด RAM เอง มันจะได้ส่วนต่างค่า RAM ประมาณ ห้าร้อย นะครับ RAM หนึ่งแถวมัน หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ แล้วก็ notebook ตัว RAM แปด จะอยู่ที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ มันก็จะถูกกว่า เอาตังค์ส่วนต่างประมาณ สี่ห้าร้อย เนี่ยไปกินชาบูได้ หรือว่าถ้าใครเป็นสายเล่นเกมล้วนๆ ไม่ได้ทำงานไม่ได้ตัดต่อนะครับ สามารถไปซื้อสเปคที่เป็น Intel Core ไอ ห้า แต่ว่าจะได้การ์ดจอ RTX สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ แน่นอนว่ามันแรงกว่า สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti อย่างแน่นอน ก็ลองไปหาเลือกหาดูข้อมูลกันดูนะครับสำหรับเจ้า notebook Nitro ห้า มีมากมายหลายสเปคมาก เลือก notebook ให้เข้ากับ character ของตัวเองจะดีที่สุดนะครับ และวันนี้ผมก็ต้องขอบคุณนะครับทาง Acer ที่ส่งเจ้า Nitro ห้า เครื่องนี้มาให้ผมได้ review ครับ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามชมนะครับ ผมตั้นใต้โต๊ะคอมต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย